สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเส้นทางนักขายนะคะ ทาง NK TV สถานีเงินล้านโดย NK News ค่ะ วันนี้เจอกับปรีลลิตามั่งสูงเนินเช่นเคยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นตัวแทนคนเก่งนะคะจากจังหวัดเลยนะคะ มาไกลเลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยมีฐานลูกค้านะคะ หลักๆเลยเนี่ยอยู่ที่นั่น อยู่ในวงการนี้มา 16 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเขากว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จมาถึงตรงนี้ ได้เป็นตัวแทนนะคะ อันดับต้นๆของภาคอีสาน 6-7 เดือนแรกที่เขาทำงานเกือบที่จะออกจากวงการนี้ไป เพราะว่าด้วยวีรกรรมต่างๆ หลายอย่างที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเกิดอะไรขึ้น และปัจจุบันนี้เขามีงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานยังไงบ้าง แล้วก็ประสบความสำเร็จภูมิใจกับงานของเขาแค่ไหนค่ะ ปิ้นอยู่กับคุณโก้นะคะ คุณภัคพล บุตรโยจันโท ผู้จัดการภาคอาวุโส สกุลเพชร9 AIA ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณโก้ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปิ้น ครับ
ก่อนอื่นอยากจะให้แนะนำตัวก่อนว่าตอนนี้เราทำงานอะไรบ้างตอนนี้ค่ะ
อันนี้ขออนุญาตเรียกพี่โก้แล้วกันนะฮะชื่อภัคพลบุญโยจันโทเข้ามาอยู่ในอาชีพบริษัทเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ค่ะ
AIA ตอนนี้อายุงาน 16 ปีแล้วแต่ก่อนทำงานธนาคารมาก่อน
ค่ะ อ๋อแล้วตอนนี้เห็นว่าเป็นวิทยากร
ครับ เป็นวิทยากรของบริษัทด้วยแต่ละเดือนก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 ครั้งแล้วก็เป็นวิทยากรของสมาคมประกันชีวิตด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้
ทำอยู่ตอนนี้
นะคะพูดถึงที่มาที่ไปก่อนนะคะว่าอยู่ในวงการนี้มา
ครับ
16 ปีแล้ว แต่ว่า
16 ปี
เข้ามาสู่วงการนี้ได้ยังไงคะตอนแรก
ก็ตอนแรกพี่บอกตรงๆไม่ได้ชอบธุรกิจประกันชีวิตนะฮะแต่ก่อนอยู่ธนาคารนะฮะเราก็มีความสุขในการที่เราทำงานธนาคารได้ดูแลลูกค้าได้พบปะได้ดีลกับลูกค้าเป็นสิ่งที่เราชอบนะฮะแต่หลายๆครั้งที่เราทำงานอยู่จะมีตัวแทนบริษัท
ค่ะ ค่ะ
AIA นะฮะขึ้นมาปรับสมุดบ้าง ขึ้นมาบนธนาคารมาชวนเราบ้างมาคือเขาเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่ประเด็นที่ปิ๊งมานิดนึงก็คือว่า เวลาปรับสมุดให้ตัวแทนประกันแต่ละครั้งยอดมันเยอะ แล้วคนที่มาปรับอายุก็น้อยด้วยบางท่านก็น้อยบางท่านก็อายุมาก
ค่ะ
แต่มันเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่ามันเยอะจัง
เหมือน
มีความรู้สึกตื่นเต้นกับเขา
เรามีความรู้สึกว่าทำไมอาชีพนี้ทำไมคนที่ทำอาชีพนี้ถึงรายได้ดีจังเลย
ใช่ แต่ก่อนอย่าบอกมันเป็นว่า คุณแม่ของพี่โก้นะฮะเป็นตัวแทนประกันชีวิตมาก่อน ไม่ใช่ไม่ได้อยู่บริษัท AIA นะฮะเคยคุณแม่เป็นครูนะฮะ
ค่ะ
เขาก็หารายได้เสริมจากการที่ส่งลูกเรียนพวกพี่โชคดีหน่อยมีแม่ที่ขยันนะฮะ เป็นครูด้วยข้าราชการก็เข้าใจนะเงินมันน้อยจะส่งลูกมาเรียนกรุงเทพเนี่ยใช้ต้นทุนเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่มีโอกาสได้กลับไปสมัยเรียนกลับมาเรียนมหาลัย
ค่ะ
คือแม่ชวนขึ้นรถไปด้วยไปขายประกัน
อืม
เรานั่งรอแม่อยู่ในรถประมาณ2 ชั่วโมงเกือบ3
ค่ะ
ชั่วโมงแล้วแม่ก็ถือเงินออกมา
เออ เออ
แล้ววันนั้นเย็นนั้นเราจะกลับเข้ามากรุงเทพแม่เอาเงินให้เรานะฮะ
ค่ะ
ก็บอกว่านี่นะแม่ไปขายประกันมา แม่ไปขายประกัน
อืม
ส่งพ่อแกเรียนได้ก็แม่ขายประกันนี่แหละฮะ
อืม
อันนั้นก็คือพื้นฐานที่เราพอรู้
คือเราก็โตมาด้วยเงินจากการขายประกันของแม่เนี่ยแหละ
ใช่
อืมแล้วพอโตมาเราตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าอยากจะเป็นเหมือนแม่อะไรเราแค่เราก็ไปทำตามทางของเรา
ไม่ฮะ คือพี่เรียนจบออกมาก็มีโอกาสโชคดีกลับจังหวัดเลยนะฮะก็เขารับสมัครพอดีขึ้นไปสมัครงานที่แบงค์
ค่ะ อืม
เขาก็รับทันที
ค่ะ
แต่ในช่วงทำงานตลอดระยะเวลา 7-8 ปี แม่ไม่เคยชวนพี่ออกมาขายประกันนะฮะ
อืม
แต่แม่ก็ยังขายประกันอยู่ ตอนนั้นมันมีการเปลี่ยน แม่ก็เปลี่ยนมาอยู่ที่บริษัท AIA คือคนที่ชวนแม่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของคุณแม่หัวหน้าพี่ปัจจุบันนี่แหละค่ะ
อืม ค่ะ
ในระยะเวลา 7-8 ปีคุณแม่ก็ไม่เคยชวนพี่ออกมานะ
อืม
แม่บอกคำหนึ่งว่าวันนั้นรู้ความลับว่าทำไมถึงไม่ชวนลูกมาขายประกันด้วยเขาสัมภาษณ์แม่บนเวทีที่สำนักงานนะครับแม่บอกว่าไม่อยากให้ลูกเหนื่อย
อืม
อยากให้ลูกทำงานธนาคารเติบโตเป็นผู้จัดการธนาคารไป
อ๋อ อืม คือเราคิดแม่คิดแบบนี้
แม่คิดแบบนี้
อ่า
เพราะสมัยก่อนการขายประกันมันเทคโนโลยีอะไรต่างๆมันไม่ได้รองรับเหมือนทุกวันนี้
อืม
ต้องขับรถเดินทางออกไปไกลขนาดนั้น
อืม
100-200 กิโลกว่าจะเก็บได้แล้วก็เบี้ยประกันมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนทุกวันนี้จำได้ว่าบางทีเคยเห็น statement ของแม่นะคะบางทีเบี้ยประกัน200 100 กว่าบาทก็มีจนถึงทุกวันนี้บางทีคอมมิชชั่นในเรื่องของเบี้ยประกัน100
ก็มี อืม
200 บาทหนึ่ง2 บาทอย่างเงี้ย
อืม
ยัง run เข้ามา
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเออขายต่างจังหวัดด้วย
ใช่ครับ
แล้วพี่โก้เองเข้ามาในอาชีพนี้ได้ยังไงคะมีคนชวน
เข้ามาในอาชีพนี้หัวหน้าพี่นะฮะเขาเป็นโอเคเขาชวนแม่มาก่อน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็คงน่าจะเป็นจุดที่ว่าชวนแม่มาได้แล้วเห็นเราทำงานอยู่ธนาคาร แล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์พี่เป็นคนชอบคุยกับลูกค้าเวลาลูกค้ามาแบงก์
อืม ค่ะ
หัวหน้าพี่ก็ขึ้นมาธนาคารเรื่อยๆก็คุยกับพี่เรื่อยๆก็เหมือนถูกชะตากันนะฮะและสิ่งหนึ่งสมัยพี่อยู่ธนาคารพี่ก็เป็นคนที่ชอบคือทำงาน
อืม
ในอาชีพเดิม ก็ดูดีนะฮะแต่รายได้มันน้อย
ค่ะบุคลิกดีอืม
รายได้หลักหมื่นกว่าบาท
ค่ะ
พี่ก็เลยหาช่องทุกช่องทางในเรื่องของการที่จะเพิ่มรายได้พี่ก็ขายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้เงิน ขายตรงบ้างขายหวยใต้ดินบ้าง
อ๋อ
เปิดร้านอาหารบ้างอะไรก็ช่างที่มันเป็นเงินนะฮะ
ค่ะ อืม
พี่ทำหมด
ค่ะจนกระทั่งมาเจอหัวหน้าคนนี้
หัวหน้าคนนี้ใช่แล้วหัวหน้าพี่ก็เก่งนะ
ที่มาชวน
เวลาเขาจะพาทีมงานเขาไปทานที่ร้านพี่เรื่อยๆ
อืม
แล้วเขาเป็นคนที่จุดหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกที่ดีกับหัวหน้าพี่ก็คือ เราเป็นเจ้าของร้านเนาะ
ค่ะ
เรามีสินค้าเราก็อยากขายแล้วเขาก็เปิดใจแล้วดีเวลาเขากินที่โต๊ะอะไรต่างๆพี่ก็เสิร์ฟบริการเขาจะสั่งแบบเต็มที่อะ
อืม อืม
อาหารการกินสุรงอะไรต่างๆเบียร์อะไรต่างๆเปิดเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับ
อืม
มันก็เลยเริ่มรู้สึกเขาก็มาเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อย
คือกลายเป็นลูกค้าประจำแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาก็ชวนพี่โก้ไปทำเป็นตัวแทน
ถูกต้อง แต่ 3 ปีนะกว่าพี่จะตัดสินใจ
ตอน 3 ปี อืมแล้วทำไมถึงตัดสินใจมาทำคะ
พี่บอกตรงๆมันมาถึงจุดหนึ่งมันน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนพี่ก็ได้
อืม
ในเรื่องของอาชีพเดิมของเราเนาะมันเป็นองค์กรที่มันอยู่ในกรอบการที่เราจะเลื่อนตำแหน่งการที่เราทำงานเต็มที่มันได้ผลตอบแทนเท่าเดิม
ค่ะ
มนุษย์เราทุกคนก็อยากก้าวหน้าขึ้นเป็นผู้บริหารเพื่อที่จะ มีรายได้เพิ่มแต่มันมีขีดจำกัดตำแหน่งสูงสุดมันมีอยู่ตำแหน่งเดียว
อืม ค่ะ
แต่คนที่จะขึ้นอยู่ตำแหน่งสูงสุด 3-4 คนมันก็ต้อง เบียดกันหน่อย
อืม
ชิงกันหน่อยทำนองนี้พี่เป็นคนไม่ชอบเรื่องพวกนี้
อืม ค่ะไม่ชอบแข่งขัน
ไม่ชอบแบบแข่งขันนะชอบอยู่แต่ไม่ชอบแบบแข่งขันแล้วต้องเอามาเปรียบเทียบ
อ๋อ
ไม่ชอบแบบนั้น ทำเราทำสุดๆค่ะ
อืม
แต่ถ้าจะมาเปรียบเทียบมีข้อแม้เธอเป็นคนแบบนี้เธอนิสัยแบบนี้
ก็ไม่ชอบ
ลักษณะเหมือนผู้หญิง
อืม
อะไรทำนองนี้เป็นคนที่ไม่ชอบ
อืมอืม
ก็เลยช่วงนั้นปี42พอดี
ต้มยำกุ้ง
มันอาจจะเป็นจังหวะช่วงต้มยำกุ้งมีการเปลี่ยนแปลงเราก็เห็นภาพมันมีแบงค์หนึ่งนะฮะไม่ได้ชื่อ ล้มทั้งยืนอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมีเพื่อนเราทำงานอยู่นั่นด้วย
ค่ะ อืม
ก็เลยตกงานช่วงนั้นก็เป็นจังหวะพอดีข้อที่2สิ่งที่พี่เริ่มอยากหาอาชีพอื่นก็คือมันเริ่มภาระหนี้สินเริ่มเยอะขึ้น เยอะจริงๆเป็นคนที่ชอบทำธุรกิจแต่ไม่มีต้นทุน
อืม อืม
ที่ดินอะไรต่างๆเพื่อที่จะเอามาต่อยอดในการที่เราจะหาตัวเงินออกมาต่อลงทุนมันไม่มี
กลายเป็นว่าเป็นหนี้เยอะอยู่เหมือนกัน
มันก็เลยไปยืม เป็นหนี้เยอะ
ก็เลยตัดสินใจมาทำเป็นตัวแทนดีกว่า
ยังไม่ตัดสินใจต้องใช้เวลาเมนโชคดีอย่างหนึ่งหัวหน้าเขาใช้ความพยายามเยอะ
อืม
เขาก็เชิญไปฟังวิทยากรก็เลยไปถูกใจท่านวิทยากรท่านหนึ่ง
อืม
ท่านพูดได้ดีในอาชีพของการเป็นตัวแทนประกันชีวิตการเติบโตการมีรายได้แบบไม่มีเพดานจำกัดคุณทำมากได้มากการเลื่อนตำแหน่งการมันอยู่ที่เราพัฒนาตัวเอง
ค่ะ อืม
ไม่ได้ว่าคุณจะอยู่ในกรอบแบบนี้ ตำแหน่งมีรอคุณอะไรต่างๆ
อืม
แต่คุณต้องทำตามระบบที่เขานั่น
อืม
ไม่ต้องไปเข็นรถให้ใครไม่ต้องไปสนิทกับใครอย่างนี้นะฮะมันก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ อ่า
แต่มาก็แบบไม่ได้ตั้งใจมานะ ก็ไปสอบออกโค้ดอะไรต่างๆก็จุดเริ่มต้นก็ วันที่ตัดสินใจเข้าสำนักงาน จุดเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งก็คือมันเป็นอะไรที่ว่าเรามีโอกาสได้นั่งคุยกับเจ้าของสำนักงานหัวหน้าเราพี่ผู้ชายนะฮะเขาก็คุยเราแต่หัวหน้าผู้หญิงของเรานี่ก็
อืม
เรานั่งอยู่ต่อหน้าแบบนี้แหละค่ะท่านก็มาสะกิด
อืม
น้องน้องโก้คะ น้ำตาลกี่ก้อน เราก็งงว่าอุ้ย เขาเป็นผู้ใหญ่เขาแต่งตัวดี
อืม <chuckles>
เขาใส่แหวนเพชรเขาใส่ชุดงามๆทำไมเขาต้องมาเสิร์ฟกาแฟเราด้วย
อืม
เราก็เลยมีความรู้สึกเหมือนเคลิ้มเลยนะฮะ
อ่าเขาดูแลดี
แล้วก็ ดูแลดี
อืม
take care ดีแล้วก็หัวหน้าผู้ชายก็เริ่มสอนแบบประกันอะไรต่างๆ
อืม
คำหนึ่งที่หัวหน้าผู้ชายบอกก็คือน้องโก้น้องโก้เป็นคนดี
ค่ะ
น้องโก้ชอบบริการ น้องโก้เอาสิ่งดีๆไปพูดให้คนที่น้องโก้รัก
อืม
คนที่รักน้องโก้แค่นั้นแหละ
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าอยากจะมาทำงานตรงนี้เต็มตัวเต็มที่มากขึ้นเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะคะพี่โก้ช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะคะว่ามาทำงานช่วงแรกกับ
จุดเริ่มต้น ใช่ ใช่ ครับ
AIA เป็นยังไงบ้างค่ะสักครู่ค่ะ
ชีวิตเต้ยมีหลายเรื่องให้ทำเต็มไปหมด เต้ยเลยต้องวางแผนชีวิตไว้ให้พร้อม โดยเฉพาะครอบครัวที่อยู่ข้างๆเสมอ เต้ยก็ต้องเตรียมแผนเพื่อให้ทุกคนมีความสุข แต่แผนที่คิดมาดี บางทีก็มีอะไรที่ไม่คาดคิด โชคดีที่เต้ยทำประกัน AIA สู้ทุกระยะโรคร้าย ที่ดูแลครบทุกระยะการรักษาให้กับน้องอีกและครอบครัว แม้จะเจอเรื่องไม่คาดคิด ชีวิตเราก็จะก้าวผ่านไปได้
ถ้าวันนี้คุณจำเป็นต้องซื้อสินค้าสักหนึ่งอย่าง ถ้าหากคุณเลือกได้ระหว่างจ่ายด้วยเงินสด กับจ่ายด้วยสินค้าและบริการของคุณ คุณจะจ่ายด้วยอะไร และวันนี้จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีแอปพลิเคชัน รวบรวมคนที่คิดเหมือนกันมาจอยธุรกิจร่วมกัน และช่วยให้เราแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ เราเอาแนวความคิด barter การแลกเปลี่ยนสินค้ามาบวกกับสมาร์ทโฟน เป็น Barter Smart เรามาสร้างสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนและการแบ่งปันร่วมกัน Barter Smart ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าบนโลกออนไลน์ ระหว่างสมาชิกกับสมาชิก สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโหลดแอปพลิเคชัน Barter Smart
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ค่ะเส้นทางนักขายยังอยู่กับพี่โก้นะคะพี่ภัคพลผู้จัดการภาคอาวุโสนะคะของทีมสกุลเพชร9 AIA ประเทศไทยนะคะช่วงที่แล้วเราคุยถึงเรื่องของเส้นทางก่อนที่จะเข้าสู่อาชีพนี้แล้วนะคะทีนี้พอเราได้มาฟังวิชาการเราได้เจอกับผู้ใหญ่หลายๆท่านของ AIA เราก็เริ่มคิดว่ามาทำอาชีพนี้เต็มตัวแล้ว
ครับ
นะคะเป็นยังไงบ้างการทำงานช่วงแรกค่ะ
ก็พี่บอกตรงๆว่าพี่มาด้วยต้นทุนที่ติดลบมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบทำงานไม่เป็นวิธีไม่มีวิธีการ
อืม ค่ะ
เหมือนไล่ล่าอย่างเดียวมีตรงไหนที่ใกล้ที่นั่นพี่ไปหมดพี่คุยแบบไม่มี
อืม
step
ค่ะ
แล้วสิ่งแรกมาแบบมันเหมือนจิตเราไม่นิ่งเราติดลบมาเยอะนะฮะ
อืม
เราก็มีหลักการขายอะไรไม่มันไม่เป็น ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
มันคือเราต้องการเงินอย่างเดียวเราไม่เข้าใจเรื่องสินค้าเราไม่เรียนรู้เราเจอใครแล้วคุยแต่เรื่องขายประกันแบบประกันแค่นี้เราไม่ได้เจาะลึกว่าคุณค่าของประกันเป็นแบบไหน
อืม อืม
พี่แล้วก็จิตเราไม่นิ่งสำคัญนี่แหละจิตไม่นิ่ง
ค่ะ
มันก็เลยทำงานแบบสเปะสปะไม่มีวิธีการอะไรต่างๆ
อืมอืม อืมนี่ก็คือทำให้เรามีปัญหาช่วงแรก
แล้วหนักๆก็คือภาระหนี้สิน
เออ ค่ะ
เจ้าหนี้มาตามถูกฟ้องคดีแดง
อืม
มาเฟีย10% 30%มายืนอยู่หน้าสำนักงาน
อืม
เอาทุกอย่าง แล้วมันทำให้เราไม่มีสมาธิ
อืม
ถามว่าช่วงแรกๆได้ผลตอบแทนดีไหมอะไรต่างๆพี่ก็ชอบอาชีพนี้อย่างหนึ่งนะข้อที่หนึ่งพี่ชอบอาชีพนี้สามารถแจ็คพอตได้
ค่ะ
หลายๆเคสหลายๆนี่พูดตรงๆหลายๆเคส มันเป็นเบี้ยสูงๆหน่อยมันก็สามารถตอบโจทย์ให้เราไปชำระเบี้ย หนี้นอกระบบได้อะไรทำนองนี้
ค่ะ
พี่ชอบอาชีพนี้ขึ้นแจ็คพอตได้
ค่ะ
ข้อที่สองในอาชีพนี้พี่ชอบอย่างก็คือลางเนื้อชอบลางยาลูกค้าบางคนเลือกซื้อกับตัวแทนบางคน
อืม
พี่จับประเด็นได้สองอย่างแต่ในช่วงอยากบอกเลยว่าอาชีพนี้มันมีช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อวันนี้ทำไงคุณต้องผ่านจุดนั้นมาให้ได้
อืม
พี่บอกตรงอาชีพนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะคนเข้ามาสู่อาชีพธุรกิจประกันชีวิตเป็นเหมือนเป็นอาชีพสุดท้ายที่คนเลือก
ค่ะ อืม
พี่เลือกเป็นอาชีพสุดท้ายจริงๆมันก็เลยคนที่เข้ามาภาระมันเยอะปัญหามันเยอะ
ค่ะ อืม
มันก็เลยไม่นิ่ง 6-7 ปีแรกพี่บอกตรงเกือบไม่อยู่ในอาชีพนี้เพราะ ปัญหาเรื่อง หนี้ที่เราติดตัวมา
นี่จากงานเก่า
แล้วก็ เครดิตชื่อเสียงเรามันลงมาเยอะ
ๆอืม
ญาติพี่น้องก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ได้สนับสนุนไม่ได้ว่าเพื่อนไม่ได้สนับสนุน คือบางทีภาวะเศรษฐกิจเขาด้วย
ค่ะ อืม
มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ
ขายยาก
หนักมากขายยากมาก
อืม
เบี้ยโทษทีนะกว่าจะเจอเบี้ยหลักแสนทีโอ้โหหืดขึ้นคอ
อืม
สมัยก่อนเบี้ย 1,000ขับรถไปกับ100 กิโลพี่ยังขับไปเอาเลย
อืม
1,083 บาท
ค่ะ
พี่ยังจำได้ไปกับ1ไปกับ200 กิโลพี่ก็ไปขายได้คอมมิชชั่นก็โทษทีนะ300-400พี่ก็ยังเอาอะ
โอ้โฮ อืม ค่ะ
แล้วเราบริหารไม่เป็นต้นทุนมันก็มาด้วยทีเนี้ย
เออ
ยิ่งมีต้นทุนในเรื่องของการเติมน้ำมันการดูแลลูกค้าการซื้อของฝากพัฒนาตัวเองกับรายได้แค่นั้น
มันไม่เพียงพอ
เกือบออกจากอาชีพมันไม่เพียงพอ
แล้วตอนนั้นคือเราออกจากอาชีพเป็นพนักงานธนาคารแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มาทำเต็มตัว
เต็มตัว full time เลย
อ๋อก็เลยเจอกับปัญหาเหล่านี้แต่
ปัญหาเหรอ
พอผ่านพ้นไปแล้วทำไมเราถึงคิดว่าเราไม่ออกแล้วเราทำต่อเกิดอะไรขึ้น
คือนี่ที่พูดตรงๆอาชีพนี้เหมือนที่พี่พูดข้อหนึ่งมันแจ็คพอตได้
อืม
จากการที่เรายังไม่ถอยเรายังเดินต่อยังสู้กับปัญหาค่อยๆค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์
ค่ะ
ต้องขอบคุณ หัวหน้าฮะวันนี้อย่าอยู่ในอาชีพนี้ได้อย่าทิ้งคำว่าหัวหน้าเด็ดขาด
อืม
ปัญหาทุกอย่างเขาบอกหัวหน้าบอกว่าปัญหาไหนที่แก้ได้ให้รีบแก้
อืม
ปัญหาไหนแก้ไม่ได้ให้ปรึกษาคนที่มีประสบการ
ค่ะ
ณ์ข้อที่3ปัญหาไหนที่แก้ไม่ได้จริงๆให้ตัดออกจากวงจรชีวิตไปเลย
อืม
พี่โชคดีพี่เลือกข้อที่2วันนั้นที่เจอปัญหาหนักๆพี่เดินเข้าไปหัวหน้าก็แนะนำวิธีการ
ค่ะ อืม
เนี้ยน้องโก้แบบนี้แบบนี้นะแล้วเราก็เชื่อเราก็ทำตามเขาและในอาชีพนี้มันก็ดีตรงที่ว่ามันแจ็คพอตได้ ก่อนที่จะเกือบนะนี่พูดตรงๆเลยนะเกือบจะหลุดออกจากอาชีพเนี่ยยังไปเจอกลุ่มลูกค้าที่เขา
อืม
เหมือนที่เราบ่มไว้ละจาก7 ปีเหมือนเขาทดสอบเราอยู่
อืม ค่ะ กลับมาเจอกันใหม่
ให้โอกาสเรา
อ๋อ
เบี้ยประกันสูงขึ้นสูงแบบ7หลักอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
แล้ว7หลักเรื่อยๆ7หลักเรื่อยๆเขาก็แนะนำเหมือน6ปี7ปีที่ผ่านมาเหมือนช่วงหนูลองยาเราอยู่
อ๋อ
เหมือนพระเจ้าทดสอบเราอยู่แล้วมาเจอกลุ่มนี้ปั๊บโทษทีนะเบี้ยประกันมันสูง
ค่ะ อืม
ลูกค้าก็รักเราสนับสนุนเราแล้วก็ต่อยอดยอดยอดไปเรื่อยๆ
อืม
บอกได้เลย16ปีในอาชีพนี้พี่ เปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือจริงๆก็ 7-8 ปีนี่เองแบบ
ค่ะ อ๋อมันต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
อืม
คุณต้องผ่านจุดนั้นให้ได้ อย่าถอยเด็ดขาดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวและอีกนิดเดียว
ค่ะ บางคนปี2ปีก็ไม่ทนแล้วนะ
พี่บอกได้เลยว่าถ้าอยากอยู่ในอาชีพนี้แบบมีความสุขจริงๆไม่ต่ำกว่า5ปี
อืม อ๋อ
และสิ่งสำคัญว่าการที่เราอยู่ต่อไปต่อนี้ได้ก็คือใจเราก็ต้องรักด้วยพัฒนาตัวเองด้วยสิ่งสำคัญในที่คุณต้องทำยังไงก็ช่างให้ลูกค้ารักเราเชื่อใจเรามั่นใจในตัวเราให้ได้
ค่ะ อืม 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 นี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้
ใช่
นะคะแล้วหลังจากนั้นมาเราสิ่งที่เราได้จากตอนนั้นคือลูกค้ามีการบอกต่อไหมคะ
ใช่ลูกค้ามีการบอกต่อ
เออ
จากการที่เราสม่ำเสมอ
ค่ะ
การที่เราทำกิจกรรมกับลูกค้าเยอะๆ การที่เราแบบ ทำกิจกรรมอะไรกับลูกค้าโดยไม่ได้หวังผลว่าเขาต้องซื้อเขาต้องตอบแทนเราในลักษณะเป็นลูกค้าของเราเราทำด้วยใจบริสุทธิ์
อืม ค่ะ อืม
จนลูกค้าบางท่านรายใหญ่ก็ ถามเองเห็นหน้าเราทุกวันนี้บอกได้เลยว่า
อืม
คนไทยทั่วประเทศผ่านการขายมาเยอะแล้วล่ะมันอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกซื้อกับใคร
ค่ะ อืม
เหมือนข้อที่2ที่พี่โก้พูด ลูกค้าเลือกซื้อคือลูกค้าไว้ใจเรารักเราเมตตาเราอยากสนับสนุนเราลางเนื้อชอบลางยามีลูกค้าท่านหนึ่งที่บอกเลยว่า
ค่ะ อืม
คนอื่นไปขายไว้ละ
ค่ะ
แต่เลือกที่จะซื้อกับเรา
อ๋อ
แบบประกันไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ
เอาสมุดบัญชีให้เราเลยฮะเอาไปถอนเอาที่นี่
อืมไว้ใจขนาดนั้นเลย
ไว้ใจขนาดนี้
ไม่กลัวว่าเราจะถอนเกินเลยนะ
ไม่เลยค่ะ
<chuckles>
เราชัดเจนเขาไว้ใจเราแล้ว
อืม
แต่ก็มันเป็นบททดสอบจาก7ปีที่ผ่านมา คือลูกค้าบางคนเขาก็ดูเราอยู่ค่ะ พี่เชื่อเลยค่ะเพราะสิ่งหนึ่งก็ต้องขอบคุณอาชีพเดิมที่เราอยู่ในองค์การการเงินธนาคารมา
ค่ะ อืม
7-8 ปีเครดิตเราดีในเรื่องของเรื่องการดูแล
ค่ะ
take care บริการ
อืม
ลูกค้า มันก็เลยส่งต่อมาถึงอาชีพนี้
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่ 100% พี่ไม่ได้บอกว่าคุณต้องมาเป็นตัวแทนประกันชีวิตคุณต้องอยู่ในสถาบันการเงินมาก่อนมันไม่ใช่นี่พี่บอกตรงสถาบันการเงินพี่ออกมาครั้งแรก7
อืม
ปีแรกทำประกันกับพี่ไม่ถึง10 คน
อืม
จากแต่ก่อนที่อยู่สถาบันการเงินลูกค้าในมือเป็นพันๆ 2,000 คน
ค่ะ
เคยบริการลูกค้าบางคนฝากเงินกับเราสมัยอยู่ธนาคาร10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านอย่างนี้ก็มี
อืม
เขาก็ปฏิเสธเราก็มีเมื่อเราที่มาเป็นตัวแทนประกันชีวิต
ค่ะ นี่ก็คือเส้นทางความเป็นมาของพี่โก้กว่าที่จะผ่านจุดที่ยากที่สุด
ใช่ครับ
ในวันนี้ก็ดีขึ้นมีคนสนับสนุนเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายมาคุยกันต่อนะคะกับพี่โก้ว่าเคล็ดลับในการทำงานของพี่โก้คืออะไรแล้วสุดท้ายแล้วสิ่งที่พี่โก้ภูมิใจที่สุดและดีใจที่สุดที่ได้มาทำอาชีพนี้คืออะไรช่วงหน้านะคะ
ชีวิตเต้ยมีหลายเรื่องให้ทำเต็มไปหมด เต้ยเลยต้องวางแผนชีวิตไว้ให้พร้อม โดยเฉพาะครอบครัวที่อยู่ข้างๆเสมอ เต้ยก็ต้องเตรียมแผนเพื่อให้ทุกคนมีความสุข แต่แผนที่คิดมาดี บางที ก็มีอะไรที่ไม่คาดคิด โชคดีที่เต้ยทำประกัน AIA สู้ทุกระยะโรคร้าย ที่ดูแลครบทุกระยะการรักษาให้กับน้องอีกและครอบครัว แม้จะเจอเรื่องไม่คาดคิด ชีวิตเราก็จะก้าวผ่านไปได้
ถ้าวันนี้คุณจำเป็นต้องซื้อสินค้าสักหนึ่งอย่าง ถ้าหากคุณเลือกได้ระหว่างจ่ายด้วยเงินสด กับจ่ายด้วยสินค้าและบริการของคุณ คุณจะจ่ายด้วยอะไร และวันนี้จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีแอปพลิเคชัน รวบรวมคนที่คิดเหมือนกันมาจอยธุรกิจร่วมกัน และช่วยให้เราแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้ เราเอาแนวความคิด barter การแลกเปลี่ยนสินค้ามาบวกกับสมาร์ทโฟนเป็น Barter Smart เรามาสร้างสังคมแห่งการแลกเปลี่ยนและการแบ่งปันร่วมกัน Barter Smart ศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินค้าบนโลกออนไลน์ระหว่างสมาชิกกับสมาชิก สนใจข้อมูลเพิ่มเติมโหลดแอปพลิเคชัน Barter Smart
มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะเส้นทางนักขายยังอยู่กับพี่โก้นะคะพี่ภัคพลบุตรโยจันโทนะคะเป็นตัวแทน AIA นะคะซึ่งก็มีฐานลูกค้าเยอะมากนะคะที่จังหวัดเลยนะคะเรามาคุยกันต่อค่ะ การทำงานของพี่โก้เนี่ยหลักๆเลยนะคะวิธีการทำงานให้ประสบความสำเร็จอันดับแรกคือเรื่องของการบริการและดูแลลูกค้า
ใช่
มีเคล็ดลับในการดูแลลูกค้ายังไงบ้าง
คือวันนี้พี่รู้อย่างว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพบริการถ้าเราอยากอยู่ในอาชีพนี้ได้คือเวลาจะบริการแล้วคิดถึงตัวเราก่อนเราต้องการคนบริการแบบไหนเรามีความสุขแบบไหนถ้าคนมาบริการเรา
ค่ะ อืม
เราก็เอาสิ่งที่เราต้องการนี่แหละส่งต่อกลับไปหาลูกค้า พี่จะทำกิจกรรมกับลูกค้าหรือบริการลูกค้าโดยที่ไม่บอกตรงเราอย่าคิดว่าเราทำไปแล้วเราจะได้กลับมา
ค่ะ
ถ้าเราคิดว่าเราบริการลูกค้า take care ลูกค้าแล้วโฟกัสว่ามันจะกลับมาหาเรามันจะทำแบบไม่มีความสุข พี่จะเป็นคนที่ว่าเหมือนรู้จักลูกค้าอย่างเงี้ยถ้าพี่รู้จักก่อนอย่างเงี้ยพี่จะไม่ค่อยเปิดประเด็นในเรื่องการขายเท่าไหร่แต่พี่จะแนะนำตัวเองอย่างเจอน้องปิ้นอย่างเงี้ยพอรู้จักงั้นเงี้ยคุยกันสนทนากันเรียบร้อยพี่ก็จะอาจจะมีการเชิญชวนไปเที่ยวจังหวัดเลยบ้าง
อืม ค่ะ อืม
ดูแล take care ก่อนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
จะดูแลคือเหมือนให้เขาก่อน
อืม
take care เขาก่อน
ยังไม่ต้องซื้อประกันก็ได้แต่เราดูแลเขาไปก่อน
ยังค่ะ ใช่
ให้เขารู้สึกดีกับเรา
ให้เขามีความสุขให้เขามีความรู้สึกดีกับเราให้เขาเห็นว่าเราจริงใจนะ
อา ค่ะ อืม
แล้วสิ่งของอะไรต่างๆที่เราดูแลเราก็บางทีเราไม่ต้องแบบราคาแพง
อืม
ไม่ต้องแบบ เวอร์วังอลังการ
อืม
แต่ทำยังไงก็ช่างให้เขาแบบ
ให้เรา
พอดีเราด้วย
ให้เขารู้สึกว่าเราใส่ใจ
ใช่
อา
มีลูกค้ารายหนึ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่มากนะ
ค่ะ
สมัยก่อนเราก็โฟกัสในเรื่องของเราอยากเอาของดีๆแพงๆซื้อไปให้กินแต่ที่ไหนได้สิ่งที่เขาชอบมันคือผลไม้แบบ
อืม
บ้านๆเรานะคะ
ธรรมดานี่แหละถูก
10 บาท 20 บาท เขามีความสุขมาก
ๆอืม
วันนี้รู้อย่างหนึ่งว่า เราต้องเกาให้ถูกจุดคันต้องเป็นคนหัดที่ช่างสังเกตต้องไปหัดดู
ค่ะ อืม
ต้องไปหัดเรียนรู้สิ่งพวกนี้ได้จากการที่เราลงมือทำเยอะๆทำกิจกรรมกับลูกค้าเยอะๆอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ อาใช่
การบริการลูกค้าต้องต่อเนื่อง อย่าเป็นช่วงไม่ใช่ว่าช่วงนี้ขาดตัวเลขก็บริการ
อืม
คือพี่ก็จะทำยังไงก็ช่างหว่านไว้เยอะๆบริการไว้เยอะๆพี่เชื่อในเรื่องของ การทำดีนะคะวันหนึ่งความดีมันก็จะกลับมาหาเราเองเราไม่ต้องไปโฟกัสว่าจะทำกับคนนี้คนนี้คนนี้คนเดียวทุกคน
ค่ะ
พี่มองให้เป็นโอกาสหมด
อืม
เหมือนลูกค้าพี่ตั้งแต่โทษทีนะข้างล่างสุดจนถึงสูงสุดเบี้ยประกัน PA พนักงานโรงแรมอยู่กรุงเทพพี่ยังขายทุกวันนี้เขายังส่ง5
อืม
ปี 6 ปีแต่วันนี้ทำให้เขาเห็นคุณค่าวันหนึ่งเขาซื้อกรมธรรม์อุบัติเหตุกับเราเบี้ย
ค่ะ
2,000 บาทเขาเกิดอุบัติเหตุเขาออกไป ทำธุระเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเคลมมาเกือบหมื่น
อืม
20,000เขาภูมิใจ
ค่ะ อืม
เราก็บริการเขาเหมือนเดิมต้นปีมาปั๊บสิ้นปีแล้วก็ส่งปฏิทินให้เวลาเรามากรุงเทพเรายังไปจอดรถหน้าโรงแรมทักทายฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ อืม
บางทีเราก็มีขนมไปไว้ให้
ค่ะ
อันนี้เบี้ยประกัน 2,000 ต่อปีคอมมิชชั่นไอ้พูดตรงๆเลยฮะก็หลักร้อยอย่างเงี้ยแต่เรายังสานต่อเหมือนเดิม
อืม คือเราไม่ได้เกี่ยงว่าจะเป็นลูกค้ารายใหญ่รายเล็กเราดูแลเท่ากันหมดดูแลดีเหมือนกันหมด
ไม่เกี่ยง พี่เชื่อเหมือนวิทยากรเขาบอกรายใหญ่มันมาจากรายเล็ก
อืม
มันไม่แน่เราไม่รู้ว่าญาติลูกค้าเบี้ย 2,000 อาจจะเป็นโทษทีนะแต่งงานกับคนต่างชาติ
อ๋อ
กลับมาเป็นมหาเศรษฐี
อ๋อเพิ่มเบี้ย
วันหนึ่งเขาอาจ ถูกต้องวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นสะพานให้เราไปหาขุมทรัพย์ก็ได้พี่จะคิดแบบนี้ทำกิจกรรมความดีเรื่อยๆแล้วก็ลูกค้าเจ็บป่วยอะไรต่างๆพี่จะมี
<chuckles> ค่ะ อืม
consult ตามโรงพยาบาลต่างๆไว้หมดเลย
ค่ะ
เผื่อบางทีเราไม่อยู่นะจุดใกล้ๆเราก็มี consult โทรไปเอาของขึ้นไปเยี่ยมให้พี่ก่อนแล้วก็ดีลประสานอะไรทุกอย่างลูกค้าต้องคือเราต้องเรียนรู้ลูกค้าด้วยเราต้องเป็นคนที่มีไหวพริบรอบด้านเราต้องรู้จัก โรงพยาบาลอยู่ไหนที่ท่องเที่ยวอยู่ไหนสถานีตำรวจตรงไหนโรงแรมอันไหนดีๆคือปัจจัยพวกนี้เป็นองค์ประกอบในการที่เราจะส่งต่อดูแล
อืม อืม
ลูกค้าไม่สบายบางทีพี่นอนเฝ้าเลยนะ
ค่ะ
จนบางที สามีลูกค้าอย่างเงี้ยก็โอเคพี่อาจนิสัยมันผู้หญิง
<chuckles>
นี่พี่พูดตรงๆแล้วก็บางทีเราสามารถนอนเฝ้าลูกค้าได้โดยที่สามีเขาไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาเห็นความว่าเขาไว้ใจเรา
เขาไว้ใจล่ะ อืม
บางทีดูแลแบบถึงขนาดนี้ตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลจนออกทั้งอาหารเช้าอาหารเที่ยงเย็นถ้าเราสะดวกเราก็ดูแลเขา
ค่ะ
จนออกมาบางทีการขายมันไม่ใช่เขาบอกเลยอ่ะเฮียจะช่วยเฮียจะทำเอาของลูกทุกคนเลยนะปิ้นข้อเสนอมาทำนองนี้
อืม ค่ะนี่ก็คือผลจากการที่เราดูแลลูกค้าดี
ครับ
นะทุกระดับแล้วก็เสมอต้นเสมอปลาย
ครับ
ทำให้เรามีลูกค้าแล้วก็เขาก็ไว้ใจเรามาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะทำงานในอาชีพนี้มา16ปีแล้วสิ่งที่เรารู้สึกภูมิใจมากที่สุดในการที่เรามาเป็นตัวแทนนี้มันคืออะไร
ครับ สิ่งแรกก็คือการได้ให้โอกาสคน
อืม
สำหรับลูกค้าก็คือการบริการแต่วันนี้พี่มีความรู้สึกว่า
ค่ะ
คือวันนี้พี่มีโอกาสมาถึงวันนี้พี่ได้โอกาสจากหัวหน้าที่ยื่นให้โอกาสพี่วันนี้พี่มีความรู้สึกภูมิใจที่ได้ส่งต่อพวกนี้ให้กับน้องๆหรือคนที่ต้องการมีรายได้เพิ่มขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วพี่ให้โอกาสเขาสนับสนุนเขา
ค่ะ
สอนเขาแนะนำเขาแล้ววันหนึ่งเราเห็นชีวิตเขาดีขึ้นจากวันหนึ่งเข้ามาขี่มอเตอร์ไซค์แต่ช่วงหนึ่งที่เขาเริ่มพัฒนาขึ้นก็ได้มีโอกาสได้ขับรถเขามีโอกาสได้นั่งเครื่องบิน
อืม ค่ะ อืม
ตัวแทนบางคนไม่เคยโทษทีนะฮะเราไม่ได้ว่าอาชีพอื่นไม่ดีบางคนเขาอยู่ในอาชีพเดิมขนาดกุ้งตัวหนึ่งเขายังไม่เคยได้กินอย่างเงี้ย
อืม
มาอยู่ในอาชีพนี้มันมีกิจกรรมมีคุณวุฒิบริษัทเราพยายามกระตุ้นเขาให้ติดได้เราพาเขานั่งเครื่องบินไปเที่ยวไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้บางทีมีน้องคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เขาไม่เคยกินกุ้งเลยนะ
ในชีวิต
เขามาอยู่ในอาชีพนี้พี่พามาสัมมนาที่พัทยาพาเขากินกุ้ง
อืม
แบบเราสั่งแบบประเภทปีหนึ่งละครั้งหนึ่งเราก็เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขานั่งกินกุ้งเรามองเนี่ยเราตกใจทำไมมันร้องไห้อ่ะมันต้องมีความสุขสิ
อืม
เขาบอกว่าเขาอยากให้แม่เขาได้กิน
อืม
เรามีความรู้สึกว่า มันเหนือสิ่งอื่นมันเหนือคำว่าเงิน
ค่ะ
มันทำให้ชีวิต ที่เราให้โอกาสเขามีความสุขมีน้องคนหนึ่งไม่เคยได้นั่งเครื่องบิน
คือมัน อา ค่ะ ได้ขึ้นเครื่องบิน อืมคือมันไม่ใช่แค่ว่าเราช่วยลูกทีมเราเรื่องของรายได้และชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันทำให้เขาได้สัมผัสกับประสบการณ์บางอย่างที่เขาไม่เคยเจอเลยชีวิตก็จะแบบหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้เลย
ข้อที่สองก็คือวันนี้พี่บอกเลยกับตัวเองเราสามารถตอบโจทย์ชีวิตเราได้
อืม
จากแต่ก่อนพื้นฐานครอบครัวเป็นอะไรที่ลำบาก
ค่ะ
ข้าราชการก็พอทราบนะฮะ
อา
ทุกวันนี้ สมัยก่อนเดินห้างถือเงิน1,000นี่กำจนเหงื่อมือแบบ จะดูสินค้าอะไรบางอย่าง เราชอบนะเสื้อตัวนี้
ค่ะ
เราไม่ไปหยิบเดินเข้าไปเราไม่ได้หยิบเสื้อนะเราดูที่ป้ายราคา
อืม ค่ะ
เราไปกินอาหารอะไรหลายๆอย่างที่มีราคากำกับเราจะดูเรื่องราคาก่อนเราจะดูราคาที่ต่ำสุดแต่ทุกวันนี้ทั้งตอบโจทย์ตัวเราเองทั้งพ่อแม่เรา
อันดับแรก อืม
ครอบครัวเราญาติพี่น้องเรา ทุกวันนี้ อิ่ม
อืม
มีความสุข
ค่ะ
ได้ท่องเที่ยวต่างประเทศคุณพ่อคุณแม่จะได้ท่องเที่ยวต่างประเทศปีหนึ่งหลายๆประเทศ
อืม
ไปจนแบบเขาคล่องเลยนะ
ค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่โก้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยคนที่ท้อในชีวิตคนที่กำลังล้มลุกคลุกคลานอยู่ในอาชีพนี้ค่ะ
ค่ะพี่โก้อยากบอกว่าอาชีพประกันชีวิตมันก็ ถามว่ายากไหมยากถามว่าง่ายไหมง่ายสิ่งสำคัญที่พี่เรียนรู้ว่าคุณต้องทำเยอะๆสร้างประสบการณ์เยอะๆและสิ่งสำคัญวันนี้ถ้าอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจประกันชีวิตมันเป็นธุรกิจมันเป็นสินค้าที่แตะต้องไม่ได้ คือคุณต้องสร้างพลังให้กับตัวเองเยอะๆนะ บอกกับตัวเองเยอะๆว่าเรานี่แหละทำได้ทำได้ทำได้เจอปัญหาอะไรอย่าท้อเด็ดขาดให้มันเป็นประสบการณ์
อืม อืม
มีภาพฝันเยอะๆและตอกย้ำมันเยอะๆพี่จะบอกกับตัวเองเสมอว่าคนอื่นทำได้ฉันต้องทำได้ คนอื่นทำได้ฉันต้องทำได้คนอื่นทำได้ฉันต้องทำได้สุดท้ายสร้างความดีเยอะๆสิ่งดีๆจะกลับมาหาตัวเรา
ค่ะ ขอบคุณมากๆวันนี้พี่โก้ที่มาให้ข้อคิดแรงบันดาลใจดีๆกับเราในรายการเส้นทางนักขายนะคะขอบคุณมากค่ะ นี่แหละค่ะอีกหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จนะคะที่ไม่ได้มาง่ายๆแต่ก็ใช่ว่าจะไม่สามารถได้มันมานะคะขอแค่อาศัยความพยายามและตั้งใจทำให้เต็มที่และนี่คือตัวอย่างดีๆที่เอามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะรายการเส้นทางนักขายค่ะมาเจอกับปินได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ